BSW
วาดเอง
วาดอะไรครับ
มันแบบอเมริกา
กัปตันอเมริกาใช่ไหม
ใช่
ได้เพื่อเอกนะฮะวาดแบบสวยที่สุดให้น้องชาย เดี๋ยวมันต้องเริ่มจากวงกลมใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
A few moments later.
พี่จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบใหม่
วงกลมค่ะวงกลมวงกลมอันใหญ่ วงกลมค่ะวงกลมวงกลมอันใหญ่
เสร็จแล้ว
แล้วต้องก่อนจากอเมริกา
เท่ไหม
เท่
นี่เอาสีแดงไหมน้องมันต้องมีสีแดงนะมันจะได้เท่ๆเอาไหม
วัดจะเอา
ฮะนะ มันต้องมีสีแดงด้วยจะได้เป็นโล่กัปตันอเมริกา นี่ต้องมีอย่างนี้ใช่ไหมครับเจ้าบอส
ใช่
2,000 years later.
แป๊บนึงบอสพี่จะเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ก่อนด้วยการเซ็นลายเซ็นเข้าไปอีก
มา มี มีน้ำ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 มี
โลกกัปตันอเมริกา สไตล์ BSW
ใครกล้าจะสู้เพื่อครอบครัวเราอเมริกันไว้
อ่ะน้องเท่ไหม
เลือดเลือดครับ
ครับผม
เอาชีวิตเจมา
เอาสวิตช์เกมด้วยเหรอ
ไอ้ เอา
จัดไป
เงินเป็นอะไรอ่ะ
อันไหนอ่ะ
กลมอ่ะวงกลมอ่ะ
อ๋อได้
วงกลม
ไอ้หน้ากากสีแดงใช่ไหม
ใช่
โอ้
ไม่ใช่
อ้าวอะไรหนู
หน้ากากสีดำ วงกลมไง
อ๋อโอเคครับ
วงกลมสีดำ
โอเคครับ โอเคครับ วงกลมอีกแล้ว วงกลมอันใหญ่
วงกลม
แต่ปากกาดำแล้วทุกคน
วงกลมมัน
มันทำให้เราทำให้สวยขึ้น เพราะว่ามันต้องสีดำใช่ไหมน้อง
ใช่ น่ะ เอ็นรถมา ที่วัดรถตู้เป็นห้องวินอ่ะ รถตู้เป็นห้องวินัอ่ะ
คร บคร
รถัตู้เป็นห้องวิน
บ อย่าลืมไม่ได้ลายเซียนอีกแล้ว ชีวิตเกมสไตล์ BSW ถ้าใครไม่รู้มันคือตัวอะไรเดี๋ยวขึ้นภาพให้ตรงไหนสักที่นี่แหละ นี่ อ่ะ เสร็จแล้วน้องเท่ไหม
เอาโซ
ทอเหรอ
ใช่
จัดไปครับ
มา
อะทอมันก็ต้องวงกลมอีกแล้ว
เป็นอะไร เด็ก
นะมันต้องมีผ้าคลุมสีแดง
A few moments later.
เสร็จแล้วทุกคนกับทอสไตล์บัส BSU
โอ้
เป็นไงน้องเท่ไหม
เท่ เอาบุกกี้อ่ะ
ปุกกี้เหรอ
ใช่
ครับ เดี๋ยวป๊อกกี้ไม่ยากน้องชาย อ่ะเซ็นลายเซ็นให้หน่อยแล้วกัน ดูเป็นป๊อกกี้นะทุกคน คือป๊อกกี้ อ่ะน้องป๊อกกี้เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
จะเอาอะไรไหม จะเอาอะไรไหม
ไม่
กว่าจะเสร็จอ่ะ ก็นี่แหละครับคือการต้องการของ ก็นี่แหละครับคือความต้องการของน้องชายของผม
เป็น
อ่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับแล้วเจอกันที่ไหนครับผมสวัสดีครับ
ที่ ไม่รู้ทำเป็นอะไรชีวิตเป็นอะไร